บันไดมันแบบมีความเอียงๆนิดนึงนะ
มันคนน่ากลัวถ้าเหยียบไม่ลงแล้วก็คือหงาย
เออ ใช่มันจะเป็นเอียงๆเป็นอุโมงค์เข้าไปด้านในนะ เป็นเมืองหลวงพระบางนะเนี่ยดูดิหลังคาจะเป็นแบบทรงเนี้ยเนี่ยเขาก็ปิดถนนแล้วก็ เนี่ยมีร้านขายของมาตั้งเต็มเลยนะ แต่ที่ผมขึ้นไปดูด้านบนสุดอะตลาดมันยาวมากเลยนะมันจะยาวไปสุดนู่นเลย สวยอะงานละเอียดมากดูดิ
อันนี้จะแพงกว่าอันนี้สองร้อยห้าสิบ
สวยไหม
สวยสาวหลวงพระบาง
ห้าร้อยบาท
อะไรบัตรเอง
ถูกมาก
ไกลไหมจากตรงนี้ไกลไหม
ก็ก็บ่ไกลไกลออก
อ๋อไกล
เหมือนมันกิโลนึง
กิโลหนึ่งกิโลเดียวเองนะ สบายดีจากหลวงพระบางนะทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ หลวงพระบางนะ เราจะเดินไปวัดเชียงทองนะเดี๋ยวเราข้ามถนนก่อนรถเยอะมาก ต้อง วิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยวเราต้องเดินไปอีกประมาณ สิบนาทีนะน่าจะถึงนะ เราเดินไปไม่แน่ใจว่าเขาปิดหรือยังตอนนี้ประมาณ สี่โมงเย็นละ สี่โมงเย็น ด้านบนนู้นเป็นวัดพูสีนะแต่ตอน เย็นๆเราขึ้นไปอีกทีหนึ่งไม่รู้ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปทันหรือเปล่านะแสงจะหมดก่อนหรือเปล่า เพราะว่าเนี่ยกว่าจะเดินไปวัดเชียงทองก็น่าจะ มีสิบนาทีแล้วอะ ปกติใครที่มาหลวงพระบางก็จะไปวัดเชียงทองนะ เนี่ยละแต่เราก็ไปกันเลย อันนี้อะไรเฮดมัสอันนี้มัสซาดมัสซาดนวดร้านนวด นวด เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะที่มาใช้บริการ อย่างเมื่อกี้ก็มีร้านคาเฟ่นะ มีนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย อันนู้นก็เป็นเหมือนแบบ อะไรนะเขา ขายทัวร์จองตั๋วเครื่องบินตั๋วรถไฟ รถตู้ private นะ ด้านหน้ามีเช่ามอเตอร์ไซค์ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องมา เช่ามอเตอร์ไซค์นะเพราะว่าเราจะไปน้ำตกตาดกวางสีนะ แต่ถ้าที่ดูดูราคามาก็น่าจะแบบแสนห้าก็ประมาณ ร้อยห้าสิบบาทแล้วสิบบาทนะประมาณนี้นะต่อวันนะ แต่ว่ามันจะแพงน้ำมันแหละนะน้ำมันที่ลาวเนี่ยแพง เนี่ยด้านหน้าเราเจออะ ร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ ใช่ไหม เราเข้าดูดูไว้ร้านไหนถูกก็ร้านนั้นแหละ แล้วให้ติดป้ายนะแสนห้าแสนหกนะ ต่อวัน แล้วนี่อะไรนะรถตู้จอดเต็มเลย เป็นอะไรเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรอ ดูดิ รถตู้จอดเรียงกันเลย ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามีงานอะไรหรือว่า ออกมาที่ท่องเที่ยวตรงนี้แล้ว น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะเหมารถตู้มาแล้วก็ มารวมตัวกันเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวที่เดียวนะ วัดเชียงทองอะไรแหละนะ จริงๆถ้า search ไปที่เที่ยวหลวงพระบางในวัดเชียงทองก็น่าจะขึ้นเป็นที่แรกเลยล่ะ รองจากน้ำตกตาดกวางสีนะ เนี่ยด้านหน้าก็เป็นเหมือน แม่น้ำนะ ตรงวัดเชียงทองพอดีเป็นแม่น้ำคานกับแม่น้ำโขงนะไหลมาบรรจบกันตรง วัดเชียงทองพอดี ไม่วัดอะไรวัดพระธาตุพูสีปะอันนี้น่าเป็นวัดพระธาตุพูสีนะวัดเชียงทองน่าต้องเดินอีก ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็ชันอยู่อะ เพราะว่าวัดเชียงทองอะเหมือนจะถ่ายได้แค่ตอน ถ่ายได้แค่ตอนกลางวันตอนที่มีแสงนะถึงจะสวย ใช่ไปถึงตอนนี้หรือไม่ก็ต้องเป็นพรุ่งนี้เลย ก็ไม่รู้เลยว่าปิดหรือยังให้แฟนเปิดดู
จะไปไกลไหมขึ้นวัดนี้ไปก่อนแล้วก็มานั้นไปพรุ่งนี้
ก็ได้วันนี้ก่อนก็ได้ โอเคทุกคนเรา เปลี่ยนใจได้เราไปขึ้นวัดพระธาตุพูสีก่อนนะเพราะว่าวัดเชียงทองอ่ะปิดหกโมงอ่ะเหมือนจะเดินไปไม่ทันนะ
พวกเรา
มันก็ทันแหละแต่ว่า ไม่อยากรีบถ่ายไม่อยากรีบไงเพราะว่ามีเวลาถ่ายแค่ครึ่งชั่วโมงเอง เราเดินขึ้นไปวัดพระธาตุพูสีกันก่อน แล้ววันนี้วัดเชียงทองเข้าไปพรุ่งนี้แล้วกัน ใช่มันเป็นฤดูร้อนน้ำก็จะแห้งอย่างเงี้ยแหละ เดินขึ้นไปไม่สูงเท่าไหร่ ย่อขาเลยเดินแค่นี้ แม่น้ำโขงด้านหลังไม่แน่ใจว่าน้ำโขงหรือแม่น้ำคานนะ ไหวบอ ไม่สูงเท่าไหร่เนี่ยถึงแล้วเนี่ย ยังไม่ทันได้เหงื่อเลย ไป วัดพระธาตุพูสีนะ ขึ้นไปชมพระอาทิตย์ตกดินนะ ค่อยลงมา ตอนเย็นเราไปตลาดมืดกันนะ บันไดมันแบบมีความเอียงๆนิดนึงนะ
คนน่ากลัวถ้าเหยียบไม่ลงแล้วก็คือหงาย
เออ ใช่มันจะเอียงๆไปอย่างนี้
ไม่กล้าจับข้างๆเลย
อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานเรานั่งรถไฟมางอขาทั้งคืนเลยนะ ก็เลยปวด เดินแค่นี้ อ่ะมีขึ้นต่ออีกนะ
ไม่หรือว่าเราจะไปทางไหน
ใช่มีขึ้นต่ออีกจ้ะเดี๋ยวเราเดินวนรอบๆชั้นนี้ดูก่อน โอเคเหมือนจะ สุดอยู่แค่ตรงนี้นะแล้วก็ มีทางสองทางให้เลือกว่าจะไปทางไหน อันนี้เหมือนจะเป็นทางขึ้นมานะ ทางขึ้นอีกทางหนึ่ง น่าจะใช่เห็นคนเดินขึ้นมาทางนู้น เขาไปไหว้พระกันตรงไหนอะน่าจะข้างบน รอยพระพุทธบาทอ๋อ โอเคตรงนี้เป็นรอยพระพุทธบาทไปดูรอยรอยพระพุทธบาทก่อนก็ได้ เหมือนจะเป็นจุดชมวิวด้วยนะตรงนี้
โอ้เก่งเลยเอาไปง่าย
รอยพระพุทธบาท
เขาจะเส้นหนึ่งเขากินเลี้ยง
ไงนะ
เขาว่าจะเส้นหนึ่ง ไม่มวย
อืม อ๋อเป็น เป็นอุโมงค์เข้าไปด้านในนะ เนี่ยก็เป็นจุดชมวิวตรงนี้แต่ว่ามัน มีต้นไม้บังอ่ะ ต้นไม้บังมันงั้นก็จะได้เห็นสะพานตรงนู้นนะสะพานข้ามแม่น้ำตรงนู้น ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะตรงนู้น ต้นไม้มันบังหมดเลยอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไป ไหว้พระธาตุพูสีด้านบน นี่แหละเราก็ซ้อมเดินขึ้นไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสองวันเราต้องไปเดินขึ้นที่ วังเวียงนะเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรผาน้ำไซเออผาน้ำไซ แต่ว่าที่ผาน้ำไซทางเดินมันจะไม่ใช่แบบ ทางบันไดอย่างเงี้ยนะจะเป็นแบบ หินหินแบบเนี้ยหินน้ำแหลมแหลมเงี้ยเดินขึ้นไปอ่ะ เป็นเมืองหลวงพระบางนะเนี่ยดูดิหลังคาจะเป็นแบบทรงเนี้ย ทรงแบบสไตล์ล้านช้างนะ ดูเป็นเอกลักษณ์มากเลย เหมือนเขาคุมโทนหรือเปล่าไม่รู้นะดูด้านบนเนี่ยดูดิ ผมว่าฝั่งนี้มัน สวยกว่า ฝั่งนู้นนะแต่ว่าฝั่งนู้นนะมันร่มกว่าคนก็เลยแบบแห่ไปถ่ายกันฝั่งนู้น นี่พระอาทิตย์ตกดินละนะนะ เราไม่ได้อยู่ด้านบนนะเพราะว่า คนมันเยอะอะยิ่งเย็นคนก็ยิ่งเยอะ ยิ่งดึกคนก็ยิ่งเยอะนะเพราะว่าตอนลงตอนคืนมันจะ มองไม่เห็นอะดูดิมันไม่มีไฟอะ ทางนี้มันเดินง่ายกว่าทางนู้นนะมันเหมือนมันไม่ชันอะแต่ว่า อุ้ยมันไกลอะ เนี่ยมันไม่ได้ทางเดียวที่เราเดินขึ้นมานะ เหมือนจะเดินลงไปด้านล่างก็จะได้ถึงตลาดมืดเลยนะ เห็นเหมือนมีคนมากางเต็นท์อยู่ ตอนนี้มืดแล้วเดี๋ยวเราเดินลงไปที่ตลาดมืดนะด้านล่างด้านล่างนี่ด้านล่างนี่เลย เดินลงมาจากวัดพูสีก็เจอเลยนะตลาดมืด เห็นไหมด้านหน้าเราเป็นตลาด ขายของกลางคืนนะเนี่ยเขาก็ปิดถนนแล้วก็ เนี่ยมีร้านขายของมาตั้งเต็มเลยนะไปเราเดินลงไปกัน ว้าว อ๋อ เนี่ย มันเหมือนเป็น มุม ยอดฮิตเลยนะที่เขามาถ่ายรูปกันตรงนี้นะ น่าจะ search คำว่าหลวงพระบางขึ้นไปน่าจะขึ้นมาเลยมุมนี้ ตลาด นะตลาดมืดคู่กับวัดไม่แน่ใจวัดอะไรนะ แต่ที่ผมขึ้นไปดูด้านบนสุดอะตลาดมันยาวมากเลยนะเหมือนจะยาวไปสุดนู่นเลย ของกินเหมือนจะต้องเดินไปโซนนู้นนะเพราะที่ผมเห็นนะตรงนี้มันเป็นแบบเหมือนของใช้ ของใช้ของฝาก เนี่ยพวกเสื้อผ้า พวกหมวกพวกกระเป๋ารองเท้าเนี่ยตรงเนี้ย ดู ก็มีแบบเสื้อผ้าของฝากกระเป๋ารองเท้านะ ส่วนของกินผมว่าน่าจะต้องเดินไปด้านหน้านะของกิน ตอนนี้ผมยังไม่เห็นของกินเลยมีแต่เนี่ยน้ำส้มที่ผมซื้อมา เนี่ยมันก็เป็นแบบ ของฝากของ ที่ระลึกนะเนี่ยที่แปะตู้เย็นสติกเกอร์ มีหวีอ้อเสื้อผ้า นะมรดกโลก เบียร์ลาว ส่วนใหญ่ได้เห็นเป็นนะมีช้าง นะ เยอะมากเลยกางเกงช้างกระเป๋าช้าง สติกเกอร์ช้างเนี่ย แต่ว่าของขายเยอะมาก รองเท้าช้างนะส่วนใหญ่เป็นของที่เกี่ยวกับช้าง ไม่ไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเคยเป็นอาณาจักรลานช้างเก่ามาก่อน สินค้าเกี่ยวกับช้างก็จะเยอะแบบนี้ อืม โอ้กระโปรงช้าง เนี่ยกางเกงขาสั้น มีทุกแบบเลย
เอาไหมขาสั้นแต่
เกี่ยวกับช้างนี่มีทุกแบบ ด้านหน้ามีดนตรี แล้วก็เป็นเพลงไทยด้วยนะ ดูดิ แสน
มันแล้วแต่
หกแสนกีบดูดิ
สามสิบ
สวยอะงานละเอียดมากดูดิ
แล้วถ้ามันมี
เขาถักทอเอง
ต่อถ้าถ้าเป็นเอ่อแค่แค่
ทำเองใช่ไหมครับ
ทองทอเองไม่ได้เก็บ
ทอทอเองใช่ไหม
ตัวนี้ร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบบาท สวยไหมสวยเนาะ
มีหลาย เอาก็ลดให้อันนี้เป็นผ้าฝ้ายยังไม่ได้เย็บ
อันนี้เขาเรียกอ๋อยังไม่ได้เย็บ
อันเย็บนี่สองร้อยห้าสิบ
อ๋ออันนี้ก็ยังไม่ได้เย็บ
ร้อยห้าสิบอันนี้ไม่ได้เย็บ
แม่นแล้ว เอาตัวเย็บบ่อันนี้เย็บแล้ว
มันเย็บแล้ว
มีหลายปรับขนาดได้
ไม่แต่ซื้อไปอยากไม่เย็บยังไม่เย็บก็ดีเขาไปเย็บเอง
เอาแบบเย็บหรือว่าแบบไม่เย็บ
อืม
ถ้าแบบนี้เท่าไหร่นะ
สองร้อยบาท
บาท
สองร้อยบาท
ร้อยแปดสิบขายประเดิมร้านเอาร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบ
ประเดิมซอยสักนิดนึงเอาเยอะบ่
ร้อย
ถ้ามันมีถ้ามีเท่าไหร่
ร้อยห้า
เฮ้ยว่าหรือเปล่า
ไม่มีบ่มีผ้าสบายคู่
ก็ใส่พวกนี้ใช่ไหม
เสื้อ สวยไหม
สวยสวย
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้
ตัวนี้จะแพงกว่าอันนี้สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
มันมันเนื้อมัน เอาสองร้อยยี่สิบเลย เอาแถวนี้ร้อยแปดสิบลดให้แถวนี้
อ่า
อันนี้เป็นแถว
โอ้ยแต่อันนี้ อันนี้งาม อันนี้ก็งามอันนี้ก็งามเนี่ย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 
อืม อันไหนงามกว่าเพราะว่าอันนี้งามสุดแล้วนะ
เนี่ย เนาะ
อันเนี้ยอันแรกอะงามสุดละ
อันนี้อันนี้ก็อันนี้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 ก็งาม
เขาลดให้ถ้าลดสองร้อยก็อาจจะเอา
อุ้ยมันสวยมากเลย
เอาเอาขายให้เลยเอาขายประเดิมร้านให้สองร้อยก็สอง
สีนี้ก็สีนี้ก็สวยนะถ้าถ่ายรูปก็น่าจะเข้ากับ
เนาะ
วัดอยู่นะวัดเชียงทอง
เนาะสวย
ถ้าใส่อันนี้ก็คือหมดเลยไหมหรือว่าต้องใส่อะไรเพิ่ม
มันต้องใส่คู่กับอะไร
หนังตังผ้าสบายก็มี
อ๋อใส่คู่กับผ้าสบายแต่ว่าเราก็ใส่แค่ผ้าถุงผ้าสิ้นนั่นแหละใส่เป็นหรือเปล่า
มันมันไอ้นี่เปล่า
แต่ว่าอันเนี้ยงานดีมากงานละเอียดมันเนี่ย
อ่ะมา
มาวางไว้ก่อน
ถ้ายาวต้องเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้รุ่นนี้ยาว
วางยาว
มันต่าง จะได้ไหมเนี่ยถือตังค์ไว้
เขาลดให้เหลือเท่าไหร่
สองร้อยมันก็คือปีแสน
สองร้อย
แสน
สองร้อยจะกีบ
แสนแสนแสน
แสนห้าร้อย
หนึ่งแสนสามหมื่น
แสนสาม
มันมันสั้นไหม
บอสั้นแล้วขนาดเนี่ย
นี่เขาลดให้ เดี๋ยวอืมตัวนี้ สีนี้ใช่ไหม
ไม่รู้ดูก่อนสีนั้นก็สวย
ก็เข้ายุสีนี้แหละ
สวยไหม
สวยสาวหลวงพระบาง
โอ้ยพรุ่งนี้ก็ใส่นี้ไปตักบาตรได้เลยอะดิ
ใส่ตักบาตรใส่ไปวัดได้
และเงินลาวมันได้เยอะ
จ่ายจ่ายเงินไทยได้บ่
ได้เงินไทยก็ได้เงินลาวก็ได้
แล้วอันนี้มันผ้าอะไรผ้าอะไรแพงที่สุดในร้าน
ขอบใจ
ก็เป็นประเภทแบบเนี้ยแบบนี้แหละ
อ๋อเนี่ย
แต่มันสวยสวย
ใช่สวยจริงค่ะเนี่ย
แต่ว่ายังบ่ได้เย็บ
อันสีน้ำตาลนั่นมันสี
อือหือ
ถ้าเป็นอันนี้ยังไม่ได้เย็บจับจับตรงนอก
อู้ไม่น่าจะซื้อก่อนเมื่อกี้เพราะว่าไปกินข้าวมาแล้วพุงพอข้าวเหนียวนิดนึง
อืม
ปรากฏว่าได้ เออทางด้านเนี่ยลายมัน
นั่นแหละ
สวยอ่ะ ดูดิสวยเนาะ
อืมมันมันไอเนี่ยมันรายละเอียดมันเยอะอะดูดิ ตืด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 
ห้าร้อย
ตืดตืดเนี่ยรายละเอียดเยอะ
พี่เขาคิดห้าร้อยแฟน ห้าร้อยบาท
อะไรบัตรเอง
ถูกมาก
ก็เราต่อเขาไงก็อาจจะถูกแต่ว่าร้านอื่นแล้วถ้าเราไม่ถ้าเราต่อก็อาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะไม่รู้ดิแล้ว แล้วแต่แต่ว่าคงไม่ลดเยอะขนาดนั้นหรอกสองสามร้อยเลยเหรอ
เขาก็บอกว่าลดเหลือสามร้อย
เออตอนแรกมันเท่าไหร่ราคาเต็มตอนแรกไปถามครั้งแรกเลยอะ
ร้านเนี้ยนะเขาให้หนูสองร้อยห้าสิบ
ใช่ สองร้อยห้าสิบป่ะ
ไม่รู้สองร้อยห้าสิบ
แต่เขาก็ลดมาเหลือเท่าไหร่
ลดเหลือสองร้อย
เหลือสองร้อยเหรอ
ห้าสิบ
ก็ลดไม่เยอะนะลดห้าสิบบาท
แต่ว่ามันถูกกว่าร้านอื่น
อืม
ร้านอื่นลดแล้วเขาบอกยังเหลือสามร้อยเลย
อืมแต่ก็สวยกว่าด้วยนะ
แบบนี้ซ่องเส้นห้าสิบ ถ้าเป็นนุ่งแค่อะไรห้าร้อย
สองแสน
ลดแล้วหกร้อยห้าสิบเลย
งานก็ดีนะมัน
อันนี้
ใส่ไปวัดอะสวย
ชุดชุดจะกี่ เจ็ดสิบพันมันมันเป็นจักบาท
เจ็ดสิบพัน
เจ็ดสิบพันเจ็ดหมื่นใช่ไหมเจ็ดสิบพันคือเจ็ดหมื่น อ๋อ
ร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวไปดูชุดก่อน
สมมติอุ้ยอันนี้อะไรอะกระโปรงอะไรอะเขาเรียกอะไร
สวยไหม
ของมงเหรอใช่ไหมชาวมงเหรอ
สวยเนาะ
โปสเตอร์ เกี่ยวกับหลวงพระบาง เนี่ย ตอนนี้เราก็เดินมาถึงโซนของกินแล้วนะ ตรงนี้ คนเยอะมาก เหมือนจะไม่มีที่นั่งนะ ดิ คนมันมันจะมารุมกันแค่ตรงเนี้ย เนี่ย เป็นเหมือนอะไรอะเนื้อ เนื้อ เนื้อย่าง อันนี้เป็นอะไรอะ นี่เหมือนเป็น
เนี่ย
หมี่ หมี่ราเมง ราเมง ราเมง noodle soup ใช่ เป็นร้านราเมง เดินไปดูตรงนั้นก่อนนะ ว่ามีอะไร อันนี้เป็นอะไร อ๋อ ต๊อกบกกีแปลกดิ อันนี้เป็นป๊อปคอร์น เป็นเหมือนแบบ street food หลวงพระบางได้ไหมเนี่ย เป็นเหมือนแบบ เรียกว่าอะไรอะ food court เหรอ เป็นโซนของกินอะ food court พิซซ่า เขาเรียกอะไรนะ เป็น
เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
ไหนเด้
เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรครับ
ปอเปี๊ยะทอดค่ะ
ปอเปี๊ยะทอดจ้ะ
ปอเปี๊ยะทอดปอเปี๊ยะทอดนั่นแหละ สามหมื่นใช่ไหมหนึ่งหมื่น
เออใช่สามหมื่น
ถั่วกับพริกจะได้ไหมคะ
ใช่ครับ ได้ได้ อืมมีตรงนู้นอีก ของกินเราเดินไปดูไหม ทางนี้เราเดินมาแล้วนะ ที่เป็นโซนขาย ของฝากของที่ระลึกเสื้อผ้าตรงนู้น ตรงนี้ก็เป็นเหมือนโซนของกินร้านโอ้รถเยอะมาก เลือก อืมก็ เหมือนจะไปสุดที่แม่น้ำโขงนะซอยนี้ เนี่ยก็เป็นแบบพวกผลไม้น้ำปั่นเยอะนะ ร้านน้ำปั่นเยอะตรงนั้นก็มีน้ำปั่น ร้านน้ำปั่นเยอะมาก นี่เป็นอะไรอ๋อขนม ขนมครก เป็นร้านอะไรอ๋อร้านหมูกระทะ ร้านจิ้มถาดจุ่ม น่าจะเป็นทางนี้น่าจะเป็น แม่น้ำโขงบ้างไม่แน่ใจเดินไปดู ถ้าไปไม่ได้ก็เดินกลับทางเดิม <laughs> มืดมาก เดินมาทำอะไร
แล้ว
มุกุสโค
อ๋อ เป็นเหมือนตลาด นี่ก็น่าจะเป็นตลาดเช้า อ๋อเนี่ยอันนี้เป็น ออกไปทางแม่น้ำโขง อันนี้เป็นวัดเหรอ ไม่แน่ใจวัดอะไรนะ เนี่ยเป็นแบบ ของฝากของถุงอะไม่ได้ไม่ใช่ของฝากดิเขาเรียกว่าอะไรอะของที่แพ็คใส่ถุงอะ เขาเรียกอะไรอะมันเหมือนอารมณ์เหมือนตลาดเช้าบ้านเราใช่ไหม ที่เราแวะซื้อ อะไรนะเอาสาหร่าย
เอาอันหมื่นก็ได้มันได้เยอะนะ
มันมันเยอะกินได้หมด
ชิมชิม มาชิมเฉย อันนี้เขาทำที่นี่หรือเขาทำที่ไหนนะ
มันมันเหมือนกันไหม
ทำทำที่ลาวนี่แหละ
ทำที่ลาว
ที่ที่ไหนนะที่เราที่
ที่แถวไหนนะ
โนบาง
โนโนบาง
หลวงพระบาง
หลวงบางอ๋อทำที่หลวงบาง
อ้าวเหรอ เราต้องไปหมู่บ้านอะไรเราถึงจะ
หมู่บ้านอันนาอยู่ ที่โฮงน่ะ
ไกลไหมจากตรงนี้ไกลไหม
ก็ก็บ่ไกลไกลออกจากนี่เหมือนกันมันกิโลนึง
อ๋อไกล กิโลหนึ่งกิโลเดียวเองนะ อ๋อไม่ไกล
เราไปไหม
ไปไหมพรุ่งนี้
เราไปไปไปทำแล้วก็ไปดู
<laughs> ก็เนี่ย ใช่ไม่รู้ลองกินก่อน
ยามนี้เขาเจ้าจะบ่บ่บ่มี
เอาเหรอ
บ่มีไข่เฮ็ดเทื่อ
อ๋อบะหมี่ บะหมี่แบบนี้
เอาบอก
อ๋อ
เขาเจ้าจะเฮ็ดมาก่อนแหละ
มันมีรสเดียวใช่ไหม ใช่เลย
มันมันมีรสชาติเดียวใช่ไหม
ถ้าอร่อยพรุ่งนี้มาซื้ออีก
นั่นแหละ
เออถ้าอร่อยพรุ่งนี้ก็มาซื้อ
พรุ่งนี้มาซื้อข้าวฝั่งฝาก
ใช่ใช่
อันนั้นเขามีงานอะไรอ่ะใช่ใช่ไหมร้องเพลงกันเฉยใช่ไหมไม่ได้มีงานเลย
มีงานเขาเจ้า
อ๋อไม่ได้มีงานขอร้องเพลงเฉย
กินเหล้านะ
ตอนแรกนึกว่ามีงาน
มันจะ
ถ้าจะไปแม่น้ำโขงก็ต้องเดินออกไปทางไหนอ่ะ
ลงไปนี่ไปนี่เออ
อ๋อ เลี้ยวเลี้ยวทางนี้
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวา
ไกลไหม
บ่บ่ไกลเฮาอยู่นี่เลี้ยวเข้าไปก็เห็น
อ๋อ
ฝั่งนั้นเออ
อ๋อใช่แต่ตรงนี้คงไม่เห็นนะมันมีไฟไหมหรือว่ามืดเลย
มีมี
อ๋อไฟ ก็เป็นอ๋อเป็นร้านกินสุด เออเปิดดึกเหมือนกันนะ มันกี่โมงอะนะ สี่ทุ่มอ่ะ สามทุ่มอ่ะสามทุ่ม เปิดดึกอยู่ เราเดินกลับไปทางเดิมนะ จะเป็นทางวนนะ เดี๋ยวลองแวะหา ร้านมินิมาร์ท ก่อนจะซื้อยา จะซื้อยาอมแก้เจ็บคอนะเจ็บคอนะน่าจะเป็นตั้งแต่เมื่อวานนะที่นั่งรถไฟมาฝุ่นมันเยอะ ที่พักเรามันก็ไกลเหมือนกันนะ <laughs> เราเดินมาไกลอยู่นะตลาดมืดนะ ใช่ไหมเนาะ
อันนี้รสม่วงเปรี้ยวๆอันนี้นะคะ
อ่าเอาอันนี้ก็ได้
ถ้าถ้า
อ่ะเราต้องเลี้ยว เลี้ยวซ้ายด้านหน้าเนี่ยแหละ เป็นวงเวียน ความจริงสามทุ่มคนยังเยอะอยู่เลย
ไปทางไหน
เดี๋ยวไปทางนี้ ดูคึกคักมากอะสามทุ่มก็คนยังเยอะอยู่เลยนะ เรากำลังเดินเข้าซอย ที่พักเรานะ
ดูวิวข้างหน้า
เปลี่ยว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 แบบนี้แหละ
ดูวิวข้างหน้าดีกว่า
เพราะมันมีไฟอยู่ไม่ไม่ได้ แย่ขนาดนั้น มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันมีไฟอยู่ โล่งอกไปแล้วตอนแรกคิดว่า มันจะมืดนะ <laughs> คิดว่ามันจะไม่มีไฟเลยนะซอย
ลงมานี่นะคะ
โอเคถึงแล้วที่พักเราในที่สุดไว้เจอกันพรุ่งนี้นะหลวงพระบางอีก หนึ่งวันนะก็รอติดตามกันได้เลยนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ